สวัสดีค่ะเด็กๆผู้ปกครองนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างอ่าเจอกันวันจันทร์นะคะ สัปดาห์แรกนะคะ วันแรกของสัปดาห์ที่สิบสามไม่เจอกันนานแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะอ่าวันนี้คุณนกยูงจะมาสอนหน่วยนะคะ หน่วยอารมณ์ความรู้สึก เรื่องอะไรคะ เรื่องการยิ้มแย้มแจ่มใส ก่อนที่เราจะมาดูนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูซิว่า เรามีสาระอะไรบ้างในสัปดาห์นี้ที่เราจะเรียนนะคะอ่าในสาระนั้นแต่ละวันเราเรียนเรื่องอะไรวันที่หนึ่งเราจะเรียนเรื่องการยิ้มแย้มนะคะ ยิ้มแย้มดีใจวันที่สองเราจะเรียนเรื่องร้องไห้และเสียใจนะคะ วันที่สามอ่าเรียนเรื่องบอกว่าโมโหโมโหอ่าวันที่สี่เราจะเรียนเรื่องสีหน้าบอกอารมณ์ได้ วันที่ห้าเราจะเรียนเรื่องฝึกควบคุมอารมณ์นะคะอ่ะก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องยิ้มแย้มดีใจใช่ไหมคะอ่าวันนี้คุณครูนกยูงจะพาเด็กๆไปร้องเพลง ยิ้มยิ้มยิ้มเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาร้องเพลงด้วยกันนะคะอ่ายิ้ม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 มาหน้าตาหวานชื่น ยิ้มนิดชีวิตยังยืนสดชื่นอูลาอย่ามัวลอสดชื่นอูลาอย่ามัวลอมายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ยยิ้มหรือยังคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวมาร้องเพลงอีกหนึ่งรอบนะคะร้องกันไปกับคุณนกยูงเลยนะ ยิ้ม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 มาหน้าตาหวานชื่น ยิ้มนิดชีวิตยังยืนสดชื่นอูลาอย่ามัวลอสดชื่นอูลาอย่ามัวลอมายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ยยิ้มกันหรือยังคะเด็กๆอ่าเช้านี้เรามาเจอกันเราเจอหน้ากันเราก็ต้องยิ้มนะคะเจอหน้าพ่อแม่เราก็ต้องยิ้มยิ้มหรือยังคะเห็นไหมดูเด็กคนนี้ ยิ้มสดใสเชียวดูสิฟันหล่อด้วย เด็กๆตื่นเช้ามายิ้มให้พ่อแม่หรือยังนะคะ ยิ้มให้คนอยู่ข้างๆเรานะคะ อากาศก็สดใสใช่ไหมคะอ่ารอยยิ้มของเรานะคะ บอกลักษณะท่าทางอ่าบอกอารมณ์นะคะ ตื่นเช้ามาอุ๊ยวันนี้อารมณ์ดียิ้มใช่ไหมคะอ่ายิ้มให้พ่อแม่ ยิ้มให้คุณตาคุณยาย ยิ้มให้คุณครูนกยูงหรือยังคะอ่ามาดูสิว่าเราจะยิ้มตอนไหนได้ดีที่สุดอ่าวันที่วันไหนคะอ่า เราจะยิ้มนะคะวันที่เป็นวันอะไรคะนี่วันเกิดของเราใช่ไหมคะจะมีเพื่อนมาแสดงความยินดีกับเรานะได้กินเค้กด้วยนะคะร้องเพลงสนุกสนานนะคะหน้าตาก็แสดงออกนะคะบอกความรู้สึกเราจะสังเกตได้นะคะเวลาเจอหน้าตาผู้คนเราจะต้องรู้จักสังเกตนะคะว่าเราจะปฏิบัติกับเพื่อนแบบไหนว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงถ้าเขาก็มีรอยยิ้มแบบนี้เป็นไงคะโอ้แปลว่าเขาอารมณ์ดีมีรอยยิ้มมีความสุขใช่ไหมคะอ่าเห็นไหมดูเราต้องดูด้วยว่าเขามีรอยยิ้มเป็นยังไงนะคะเวลาได้อะไรอีกคะอ่าเวลาได้อะไรอีกเราจะยิ้มอ่าได้อะไรนี่ได้ของเล่นใช่ไหมคะอ่าเวลาได้ของเล่นหน้าตาเราก็จะเป็นยังไง เราก็จะยิ้มใช่ไหมคะอ่าแล้วอะไรอีกคะอ่าเวลาที่พ่อแม่พาเราไปเที่ยวนะคะเราก็จะ ยิ้มใช่ไหมคะอ่าเห็นไหมเด็กคนนี้สองคนนี้เวลาพ่อแม่พาไปเที่ยวใช่ไหมคะพาไปซื้อของต่างๆอ่าเขาก็จะยิ้มกันใช่ไหมคะอ่า เดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงยิ้มอีกครั้งหนึ่งดีกันดีไหมคะอ่าดูซิว่าเด็กๆร้องได้หรือยังวันนี้นะคะวันนี้เราจะร้องเพลงยิ้มทั้งวันนะคะอ่าพร้อมยังคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวจะได้ร้องเพลงได้นะคะ พร้อมยังคะมาร้องเพลงยิ้มกับครูนกยุงนะคะ สามสี่ ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มมาหน้าตาหวานชื่นยิ้มนิดชีวิตยั่งยืนสดชื่นอุลาอย่าหมัวลอสดชื่นอุลาอย่าหมัวลอมายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ย ยิ้ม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 มาหน้าตาหวานชื่นยิ้มนิดชีวิตยั่งยืนสดชื่นอุราอย่าหมัวเลาะสดชื่นอุราอย่าหมัวรอมายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ย อ่าวันนี้อย่าลืมยิ้มให้พ่อแม่นะคะยิ้มให้คนที่มาหาเรายิ้มให้เพื่อนที่มาหาเรานะคะอ่าวันนี้คุณครูขอฝากรอยยิ้มไว้ให้กับเด็กๆนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ